เฮ้ยของจริงว่ะ damage 12 ล้านจริงด้วย
ฮ่าฮ่าเฮียนี่ได
เฮ้ย กิลกาเมส้เกินไปนะเกินไปนะ damage 12 ล้านนะเกินไปพี่ว่า
ได้ เฮีย
เดี๋ยวพี่เติมโค้ดใหม่ก่อนมันมีโค้ดใหม่
อู้ damage ผมที่หนึ่งเลยนะ
พวกเองเติมโค้ดใหม่กันยัง ไอ้พวก special อะโค้ด special
ดูแล้วดูแล้ว
Special King Luffy 100K โอ้150เอ้ย เอ้าได้ King Luffy มาด้วยว่ะร่างอะไรวะเนี่ย ร่าง
คิง Luffy มันเป็น limited นะมันจะเข้าตู้แค่ครั้งเดียว
ไม่แต่พี่เติมโค้ดแล้วพี่ได้มาเลยเนี่ย
แต่ใส่โค้ดเอาก็ได้
King Luffy เนี่ย
นั่นไงพอใส่โค้ดแล้วมันได้แต่พอหมดอันเนี้ยไปนานๆมันจะเอาเข้าตู้
อ๋อ
แค่ครั้งเดียว
โอเค โค้ดต่อไป300 Gem watching you โอ้300 Gem นะ แล้วก็250 Gem Game breaking
ตอนนี้มันคูณอยู่ป่ะ
visit 101โอ้250ว่ะ
แอดตอนนี้ออสตาคูณอยู่ป่ะ
โค้ดสุดท้ายก็คือ now here แล้วก็ ดิว โอ้โห ได้มาประมาณ เท่าไหร่900เพชรวะ ประมาณ950เพชรอะประมาณ1,000เพชรอะทั้งหมด1,000เพชรป่ะวะ1,000เพชรว่ะอู้ไม่ได้เล่นนานเข้ามาเติมโค้ดได้1,000เพชรนะได้ Luffy มาด้วย
เอาเรื่อง
อู้ 1,000 เพชร1,000 เพชรสำหรับผมหาง่ายมากเลยอ่ะ1,000 เพชรอ่ะ
1,000 เป็ด1,000เป็ด
เหรอ
กิลกาเมสตาเดียวผมได้มา 30 เพชร
<laughs> ตอนนี้ก็รวมๆพี่ก็มี 10,000เพชรแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี้ยพี่ก็มี10,000เพชรแล้วพี่ไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรดีพี่ว่าจะเอาไปซื้อออฟนะ
อะไรเป็ด อะไรเป็ด อะไรเป็ด
ว่าจะเอาไปซื้อออฟชิวๆ
ดองครับดองดอง
อะไรเป็ด อะไรเป็ดเป็ดนะอะไรเป็ดเป็ด
แต่ว่าเดี๋ยวดองไว้ก่อนดองไว้ รอโอกาสดีตอนนี้อยากได้บูมา5ดาวมากเลยแบบว่า คือถ้าบูมา5ดาวมาก็คือซื้อเลยอะ แบบเนี้ยบูมา5ดาวแบบเนี้ยแบบเองเนี่ย แล้วอย่างนี้มันมีกิลกาแมน5ดาวอยู่ใช่ไหม
ใช่อาจจะกิ
นี่
ลงตู้อะ
วกาเมส5 ดาว
และเองก็เอาไปทำเป็น6ดาวใช่ไหม
โว้ย จังไรเนี่ยจะถูกหมา
ใช่ใช่
พี่ก็อยากได้วะกิลกาแมน6ดาว มัน damage มัน12 ล้านอ่ะมันเกินไปมาก
โอ้นี่ไงกิวไอ้ผมใช้เก็บ damage นะ
ดูพลังมันอลังการพี่เปิดเอฟเฟกต์แล้วพลังมันอลังการมากเลยนะมันสาดไปแบบ
ผมก็เห็นแล้วพลังมันอ่ะ
แล้ว บูมา5ดาวนี่มันได้เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่ต่อครั้งนะ เงินนะ
อัพตันได้75,000น่ะ
75,000ต่อรอบเหรอ
ใช่ใช่
ใช่อ่ะอัพตันนะมันได้75,000
โอ้โห รอบละ75,000เกินไปนะ นี่ขนาดไอ้พวกนี้รวมกันทั้งหมดนะเนี่ย
ยังไม่ถึงเลย
มัน ไม่ถึง70,000มันได้ประมาณเท่าไหร่20,000เหรอ เดี๋ยวดูว่ามันได้เท่าไหร่นะ จาก29,000เป็น50,000ก็ได้ประมาณ โอ้โหได้แค่21,000ประมาณเนี้ย แต่ว่าบูมาได้70,000เกินไปว่ะ อย่างเงี้ยก็เลยได้กิลกาแมส ตัวละ1 ล้านลงได้ ประมาณกี่เว็บได้1 ล้านน้องเสีย
30กว่า
30 กว่า
เว็บที่ เว็บ28ก็ลงได้แล้วพี่ตรงนี้
เว็บ 28ก็ได้1 ล้านแล้วใช่ไหมถ้าแบบบูมาอัพเต็มใช่ไหม
โอ้มันแล้วแต่ไงบางคนก็วางไม่ได้
อ๋อ โอเค สุดยอดไปเลยว่ะ
โอ้ใครมาวางบูมาตรงนี้เนี่ย
เอ็งเคยเอาไอ้นี่ป่ะ เอาเอ็กคานอร์แล้วก็บูมา4 ดาวกับบูมา5 ดาวลงพร้อมกัน3 ตัวแล้วก็ <laughs> ช่วยกันบูตเงิน เคยทำไหม
ไม่เคยอ่ะไม่เคยไม่
เคยแค่เซเบอร์กับ เคยแค่เซเบอร์กับบูมันตัวอื่นไม่เคย
โอ้ต้องจัดนะอย่างงี้ต้องจัดนะบูตเงินเอาตัวบูตเงิน3 ตัวเลยนะมันน่าจะเร็วนะพี่ว่า โอ้อลังการมากเลยวะ
มันเร็วไงแต่มันใส่ตัวได้น้อย
โอเคอุ้ยอยากออกไปดู Luffy ที่ได้มามากเลย
มันไม่โหดนะ
ลูฟี่ที่ได้อ่ะมันก็เหมือน Luffy สามดาวธรรมดา
มันไม่โหดแต่ว่ามันเท่ใช่ไหมเอามาขี่คอเล่นๆได้
เอามาขี่คอโอ้คำนี้
<laughs> เอามาขี่ไหลไงเท่ๆไง โอเค
โอเค
เดี๋ยวรอให้มันจบแล้วกัน
นอนรอนอนรอ GTA รอก็ได้ไง
ได้บั้งไฟคืออะไรเนี่ยได้บั้งไฟ
มันจะมีตัว skin เอาไปเปิดจะได้
โอเค